เอาล่ะครับผมน้องๆสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่อง KhingNe อีกแล้วนะ วันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับสมาชิกน้องบัวลอยตื่นนอนขึ้นไปแล้วกันนะก็เราก็จะมาสุ่มทุกเดือนนะ เดือนนี้จะสุ่มประมาณ2รางวัลนะครับ เอาเป็นพรดวงจันทร์เหมือนเดิมนะ2รางวัลนะทุกคน2รางวัลนะครับ อันนี้เดือน ตุลาเอ้ยกันยาใช่ปะวะเดือน กันยาเฮ้ย ใช่ปะวะ กันยาใช่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยเดี๋ยว มี reset ด้วยเหรอ โอ้ยเว็บนี้มันไม่ได้ว่ะ มันต้องอีกเว็บหนึ่ง พรฮับไปตึงๆหยอก สุ่ม อันนี้เป้า เว็บนี้ อันนี้เลยนะครับก็มีอยู่มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คนนะก็จะมีบัวลีซิสน้องลี่พีซไอเชียวนิวโอ๊ยชิบหายละ ไอเชียวนิวนะก็คือเพื่อน เราเองนะครับแล้วก็ป่าพล แล้วก็ซิมแล้วก็พี่บาสแล้วก็พี่ Benz แล้วก็ยอดแล้วก็น้องฮัม นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตึ๊บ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 1 2 3 2รางวัลนะรางวัลที่หนึ่งไป เย้ พี่เบนได้ว่ะครับผมน้องๆว่าพี่เบนนะพี่เบนได้นะครับเดี๋ยวขอ ถ่ายรูปไปก่อน พี่ Benz โอเคพี่ Benz แล้วก็ ลบออก นะครับคนต่อไป ดูดิคือมีคนอยากได้อยู่นะครับก็คือพีทอยากได้พีทบ่นนะว่าทำไม ไม่ได้พรดวงใจกับเขาเลยวะนะครับอ่ะก็ขอให้ได้แล้วกันนะ มะ ยังพันเตวิสูงวิสูงไป โอ้โหสุ่มแบบที่เผลอสุ่มแบบที่เผลอใครจะได้ ยอดไปว่ะ ยอดได้ว่ะโอ้โหเสียใจด้วยนะพีท ยอดได้ว่ะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับรางวัลสำหรับเดือนกันยายน นะทุกคน นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครนะ ก็นั่นแหละที่จริง เปลี่ยนเป็น20ก็ได้มันคุ้มกว่านะครับจริงๆอันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะทุกคนที่มันไม่คุ้มอ่ะสงสารนะสงสารไม่ใช่อะไรนะครับตอนเราทำมันรีบด้วยแหละตอนเราทำแบบพวกสมาชิกมันรีบด้วยแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะถ้าคนเต็มใจก็อยู่กันไปนานๆนะครับขอบคุณมากนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงทิ้ง ไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าใครคือผู้โชคดีนะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็ บ๊ายบายนะจ๊ะ เจอกันเดือนหน้าจุ๊บๆ